ครับเรามาดูครับระบบ การควบคุมมอเตอร์สองตัวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุม speed มอเตอร์นะครับผมสองตัวนะครับผมตัวที่หนึ่งก็จะเป็น diy มอเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์อันนี้ก็ diy มอเตอร์สิบสองโวลต์นะครับผมทำการควบคุมมาเป็นมอเตอร์สองตัวนะครับผมนะครับสามารถปรับความเร็วได้ด้วยตัว dashboard นะครับผมนะครับจะมีตัว dashboard monitor ในเรื่องของการปรับความปรับความเร็วของตัวมอเตอร์นะครับผมทำการทดสอบนะเปิด อ่ะก็ทำการเปิดระบบนะครับผมนะครับก็จะสามารถเปิดปิดระบบนะครับผมอ่ะเปิดระบบมอเตอร์นะครับผมเปิดครับ นะครับมอเตอร์ก็จะทำงานนะผม speed ระดับหนึ่งนะผม แล้วก็เราก็สามารถนะกด สั่งปิดมอเตอร์มอเตอร์นะผมนะมอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะ แอล อี ดี ก็จะดับนะผม แล้วก็สามารถนะผมนะครับปรับ speed มอเตอร์ได้ว่าต้องการมอเตอร์มาทำงาน speed ที่เท่าไหร่นะผมเราสามารถปรับได้นะผม ก่อนปรับแล้วก็ทำการสั่งครับควบคุมมอเตอร์นะมอเตอร์จะหมุนนะผม เนี่ยมันก็จะหมุนช้าลงนะผม นะครับก็จะหมุนช้าลงนะผมตาม speed ที่เราปรับนะผม เอาใหม่นะครับ อ่าทำการ กดปิดนะครับกดสั่งการสั่งการปิดนะครับผมเนี่ยสังเกตว่าเราสามารถสั่งเปิดปิดได้สั่งเปิดครับ เปิดระบบนะระบบก็ทำงานครับผม สั่งปิดระบบครับนะระบบระบบก็จะทำงานหยุดการทำงานครับผมสามารถสั่งมาผ่านตัว dashboard นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็ข้อดีครับมันจะมีเรื่องของการเซตนะความเร็วสมมติว่าการปรับความเร็วมันช้าลงนะครับก็ปรับมันช้าลงแล้วตัวนี้ก็ปรับมันเร็วขึ้นนะครับผม นะครับเร็วขึ้นแล้วทำการกดสตาร์ทนะครับผมนะครับ ปั๊บ ผมก็ทำงานครับผมตัวนี้ก็ความเร็วมันช้านะผมมันก็เลยไม่หมุนนะครับผม ปรับมันช้าลงกว่าเดิมอันนี้มันอันนี้มันช้าไปนะครับผม กดสตาร์ทใหม่นะครับ นะครับ มอเตอร์ก็จะเร็วช้าเร็วช้าตามเราปรับนะครับผมตัวนี้ ต้องการปรับมันช้าลงนะผม เราสามารถกดสั่งหยุดก่อนนะแล้วก็ปรับมอเตอร์มันช้าลงนะผม แล้วก็กด กดมันช้าลงนะผม ก็กดสั่งนะผม สั่งเปิดระบบนะผม สั่งเปิดระบบนะครับ นะครับมอเตอร์ก็จะช้าลงตาม speed ที่เราปรับนะผม ข้อดีครับจะเป็นเรื่องการควบคุมมอเตอร์นะผมผ่านตัว dashboard นะผม dashboard นี้เราสามารถปรับแล้วก็ดู speed ของมันนะเป็นค่าเป็นหน่วยเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม นะผม นะครับเราสามารถปรับครับ ช้าเร็วได้ครับแล้วแต่เราจะปรับครับผม แต่การปรับก็คือจะต้องให้ตัวระบบมันเนี่ยผมหยุดก่อนนะผม แล้วก็สั่งการสั่งการสตาร์ทใหม่ระบบมันก็จะจะทำการปรับความเร็วตามที่เราปรับครับผม ครับ นี่เร็วนะผมอ่ะมันช้าลงนะผมแค่ปรับก่อนก็ได้ อ่ะแล้วก็กด stop นะผมแล้วก็สตาร์ทใหม่ นะครับมันก็จะช้าลงครับผมตัวนี้ช้าไปมันก็จะไม่หมุนครับผม กด run ใหม่ก็ได้ครับ stop ก่อนครับ แล้วก็ run ใหม่นะครับผมนี่ครับมอเตอร์ก็จะช้าลงนะครับผม ตามที่เราปรับนะครับผม
Think it's time to reload.